สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านเนาะครับ มื้อนี้ผมก็จะมา เว้าแนวทางเนาะครับของหวย รัฐบาลไทยนะครับวันที่1สิงหาคม พ.ศ. 2564เนาะครับ ซึ่งผม ก็ สิมาบอกเลยดีกว่าเนาะครับบ่ได้ว่ามานั่งคิดคำนวณให้เบิ่งเนาะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะครับ มันจะสับสนเนาะ อันนี้ผมก็คิดตามหลักสถิติเนาะครับบ่ได้ว่า ไปถูต้นไม้มาหรือ เป็นฝันมาเนาะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่ามันจะตรงหรือบ่ตรงเนาะครับเนาะ ก็ ขอ ให้พี่น้องใส่เป็นแนวทางในการ เสี่ยงซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วกันเนาะ ครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยครับ แต่ก็ อยากหลายโตแน่เนาะครับเนาะ ก็ลองเบิ่ง นะครับ ผมสิให้37เนาะครับ37 39เนาะ เดี๋ยวผมเขียนใหม่แล้วกันผมเขียนเรียงเอาดีกว่าเพราะว่าจะบ่ได้งงเนาะ เดี๋ยวผมลบทิ้งกันแล้วกันตรงนี้เนาะ เพราะว่ากระดานผมมันบ่พอเนาะกระดานหน่อยเยอะ กระดานหน่อยเกินไปนะครับ เอาผมเริ่มแต่34เนาะผม34 36 37 39เนาะ แบบนี้ เดี๋ยวผมเขียนเรียงลำดับดีกว่า ขออนุญาตลบด้วย เป็น38 39เนาะ แล้วก็มีหลักหาก็มี54 59เอ้าเป็นบ่ต้องเรียงก็ได้ดอกเนาะว่าแต่เขียนครบทุกตัว52 57 57 74แล้วก็72เนาะครับ แล้วก็8 82 82 84 86เนาะครับ ครับ ผมว่า จังไหน เลขที่ผมเขียนให้นี่ ก็ ต้องมาเนาะครับต้องมาอย่างหน่อยก็เป็นเลขวิ่งนะครับที่จริงมันบ่ได้หลายโตหรอกแต่ผมแยกออกมาเนาะ แยกออกมาที่จริงมันมีแค่หลัก3หลัก5กับหลัก8กับหลัก7แค่นั้นเองครับถ้าแม่นคนเล่นเลขวิ่ง วิ่งแค่นั้นเนาะครับแค่3 5 7 8ประมาณนะครับ แต่ นี่ผมก็บ่ได้การันตีว่ามันจะออกหรือบ่ออกเนาะครับเนาะแต่ คือผมคิดตามสถิติมาเนาะครับผมก็ มาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะครับ เพื่อว่า จะ มีโชคมีลาภนำกันถ้ามันมาตรงอีหลีก็ได้เนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้อง พิจารณาก่อนซื้อเนาะครับก็ ซื้อแต่พอตามกำลังเนาะครับเนาะเพราะว่าหวยมันบ่เฮ็ดให้คนรวยได้เนาะครับ ซื้อ พอได้ลุ้นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อนว่ารัฐบาลไทยเนาะครับ รัฐบาลไทย1สคเนาะครับ64เนาะครับ แต่เลขที่ผมมักอีหลีก็คือ ผมขอเขียนเลขที่ ผมมักเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ตามสูตรเนาะตามสูตรหวย ที่ผม แต่ผมมักก็คือเลขนี้ครับ ครับ สามตัวผมก็มัก ครับ แล้วก็50เนาะครับ นี่เป็นเลขที่ผมมักส่วนโตผมเนาะครับเนาะบ่แม่นว่าตามสูตรเนาะ กงวดนี้ก็ให้ระวังนะครับ7นะครับ7น่าจะมาอีกครับ แล้วก็ จะมี0ครับผมมาน่าจะมา0นี่ครับให้ระวังให้ดีครับ แต่7หยัง0หยังผมโมโหนะครับเนาะ อาจจะเป็น 0750คือผมว่าก็ได้นะครับเนาะ อาจจะ หรืออาจจะเป็น0อื่น7อื่นก็ได้ผมกับโมโหก็ให้พี่น้อง พิจารณาเอา ตึกตองเอานะครับเพราะว่าผมกับบ่ฮู้ว่าหวยจะออกหยังนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ว่ามารับชมกันนะครับมากดติดตามนะครับ ช่องผมยังช่องใหม่นะครับ อาจจะ บ่สวยงามปานใดนะครับสิคอยปรับปรุงไปเรื่อยนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ผมก็คือสิจบเพียงเท่านี้แหละครับขอให้พี่น้องโชคดีมั่นหมาน กันทุกคนนะครับเนาะสวัสดีครับ